สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ เมื่อกี้เราก็ถ่ายรถชักล่องแล้วก็รถ ตัดลำมันแล้วก็ โรยตามร่องนะฮะ แต่คลิปนี้เราก็มาดูคนเสียบคนหยอดแล้ว คนหยอดนะฮะ นี่ครับ จะหยอดอยู่3 คน สองสาวก็อีกหนึ่งหนุ่ม <laughs> แถวบ้านผมละมีแต่สาวๆเด้อ หยอดอะ แต่เขายังใช้ เครื่องตัดหญ้าตัดต้น แล้วก็ใช้คนยาย คนยายก็ 4-5 คนเนี่ย ไม่เหมือนอันนี้ อันนี้ใช้คนน้อย
นี่ใช้คนน้อยค่ะ
ส่วนมากคนยายจะเหนื่อย
ใช่ค่ะ
เนาะ คนเคยปลูกจะรู้ว่ายายเหนื่อย <laughs> เพราะว่ามันต้องเดินผ่าก้อนขี้ไถไปด้วยไง
ใช่ค่ะ
เลยทำให้เหนื่อย
ก้อนขี้ไถหญ้าอีก
เอ้ย
ก็เลยเหนื่อย
หนักอีก <laughs> แล้วถ้าดินทรายนะ
ดินทราย
โรยไม่ทัน <laughs> ยายไม่ทัน <laughs> คนเสียบเสียบไวไงถ้าดินทรายอ่ะ แล้วสาวๆบ้านผมมือไวด้วย เสียบปั๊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 บเลย
นี่คนแก่
ไม่รู้ว่าตอนตบหัวไวหรือเปล่าไม่รู้
ไวนี่คือเอาหัวทิ่มลงหรือว่า
เออ
หน่อขึ้น
มันก็คงจะมีมั่งนะ <laughs> เอาตาขึ้นเนี่ยเรียก
เอาตาขึ้นตาลง
เออ อันนี้หยอดเป็นรายวันหรือ
รายวันค่ะ
รายวันใช่ไหม อ๋อ ที่บ้านคนผมเขาเหมาเป็นไร่กัน
อ๋อ นี่ทำรายวัน เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีคน
<laughs> นี่ก็คนแถวนี้ละมั้ง บ้านแถวนี้ใช่ไหม
ใช่แถว
เออ ของผมเนี่ยมันไปทั่วไง คนบ้านผมนะไป สีคิ้วก็มี อยู่
นาลีนี่เอง
อ๋อ วนาลี
ค่ะ
อ๋อ ใกล้ๆตรงนี้
อยู่แถวนี้
วันนั้นผมก็เข้าไปตรงมีที่เขาทำ ผักปลอดสารอะไรตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ทำผักปลอดสารนั่นทางเข้าไป ตรงวนาลี วินเดอะลาวีอ่ะ
เออ ใช่ เขาบอกมีที่ถ่ายดีๆ ก็เลยผมก็ไม่กล้าเข้าไปถ่าย
หนูไปถ่ายบ้านหนูละ
ฮะ
บ้านหนูยืนบนทะเลข้างบนแล้วก็ถ่ายรอบเลย
อะไร
แต่ภูเขา
วันนี้ครับพี่ซื้อหาส้มเขียวหวานนี่มากันสดใหม่ ลูกใหญ่ๆเนื้อนี่หวานเจี๊ยบเลยครับขายกัน4 กิโล
แถวนี้ก็มีของกินครับเนี่ยรถขายของ
ครับส้มเขียวหวานนี่มากันสดใหม่ลูกใหญ่ๆเนื้อนี่หวานเจี๊ยบเลยครับแล้วก็มีมันต่อเผือกครับมีมะพร้าวเผาขายกัน3 ลูก50 บาท7 ลูก100กันเลยครับแล้วก็มีแอปเปิ้ลครับ
ก็มีบ้านผมก็มีที่ออกทำไกลๆก็มี
ว่าอยู่ไกล
นงยาวกับตั้ม
ว่าแถวกรุงเทพมาถ่าย
แก
อยู่เขาใหญ่ด้วยกันมาถ่าย
<laughs> ผมก็ถ่ายไปทั่วไป เม็ดคงเม็ดโคทำงานรถดำทุกดินผมก็ถ่าย ปลูกมันปลูกอ้อยตัดอ้อย <laughs> สารพัดแหละ คนกรุงเทพเขาไม่รู้ไงว่า ก็ทำไร่อ่ะเขาทำยังไงเหนื่อยกันไหมอะไรเงี้ย
มาลองบอก
<laughs> เอ๊ะมาโก่งราคาเราเหลือเกินเวลาไปขายอ่ะ ชักล่องสวยเนาะโค้งตามที่สวย <laughs> อันนี้รถไถชักล่องสวยก็สวยละ อยู่ที่ล่อง แล้วต้นมันต้นใหญ่ดีเนาะ
โอ้ยต้นเสีย
ต้นใหญ่
ต้นสี
พันธุ์อะไรมันเนี่ยระยองเก้าหรือเปล่า
ย่อมเก้า
เนาะมาคิดกัน แล้วพันธุ์ไอ้เนี่ยราคาแพงนะ
โอ้ย
ไอ้พันธุ์แว็กซี่อ่ะ ฮะ
เป็นมันขายได้เฉพาะ
เป็นมันลิขสิทธิ์เนี่ย
ใช่ครับผม
เออ
เขาสั่งให้
โควต้า
ถอนหนึ่งถอน
ใช่เขาสั่งให้ถอนถึงจะถอน
ครับผม
ถอนได้ใช่ไหม เราต้องไปขอลานมันไอ้ลานไอ้นั่นก่อน
ใช่
ขอโควต้าเขาก่อน แต่เขาจะสอบนะว่าเอาพันธุ์มาจากใครอะไรนะ
เขามีจดไว้นะ
ถ้าไปขายต่างร้านนี่
ไม่ได้
ไม่ได้เลย กอหญ้าเยอะเหมือนกัน นี่ผมไปไถไว้3 ไร่นี่เขาก็ให้ผมทำผมว่าก็จะปลูกมันเหมือนกันแหละ ก็ให้ทำฟรี3 ไร่
ปลูกข้าวโพดไม่ได้ครับช้างลง
ช้างแล้วก็ไอ้นี่ด้วยหนอนอะไรน่ะกินยอดมันอ่ะ เขาว่าอย่างนั้นแหละผมก็เลยไม่กล้าลงไงตรงเนี้ยตรง แถวหนองคก
อ๋อ
ก็ของ
น้องโคกกลางทางก็ลงหรอก
ของคุณกรุงเทพเขาผมก็ดูแลบ้านเขาอยู่เขาก็เลยให้ตีป่าเอาไมคโครไปตีป่าเสร็จแล้ว ไถอะไรแล้ว เขาก็บอก ลุงจะลงอะไรก็ลงเลย ผมก็ว่าจะลงมันนี่แหละข้าวโพด ทีแรกจะลงข้าวโพดเขาบอกว่าอย่าเลยข้าวโพด คนแถวนั้นเขาบอกนะ
แต่ราคาดี
เออราคาดีเขาบอกสู้หนอนไม่ไหวหรอกเขาบอก
โอ้ยให้กูไป เขารู้รักมันให้กูไป โอ้ย
แต่ทางเข้าวนาลีตรงนั้นน่ะ น้ำท่วมอยู่เห็นวันนั้นเห็นหักกันอยู่
ข้าวโพดใช่ไหมครับ
เออข้าวโพดอ่ะ <laughs> ตรงนั้นน้ำท่วมประจำ
ทางเข้าบ้าน
เออ ทางเข้าตรงนั้นแหละ อันนี้เขายังเรียกหมู่บ้านไอ้นี่หรือเปล่าเขาวงอยู่ป่ะ
จ้ะ
หรืออ๋อ หมู่บ้านเดียวกัน
เข้าไปทางวนาลีอะครับ
ฮะ
เข้าไปตรงวนาลี
ตาลงมา
อ๋อ
ตรงถ่ายตรงกิน
ทำไม
ตาลง
<laughs> ตายแล้ววนาลีผมก็ดูแลอยู่ไอ้อะไร ดิสคัฟเวอรี่อยู่สองหลังตรงนั้น ดูแลบ้านฝรั่งอยู่ เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งแถว ดีนะแดดไม่ค่อยแรงเนาะวันนี้
ดีแต่แดด
วันไหนแดดแรงแล้ว โอ้โห ก้มๆเงยๆอย่างเงี้ย
โอ้ย มีพัดลมเนี่ย
เมื่อก่อนผมก็นี่แหละ เสียบมันหยอดมันนะครับ รับจ้างเขาคือกัน นี่ผมมาจับเรื่องแต่งสวน ดูแลสวนทำความสะอาด ทำระบบน้ำต่อเติม เลยหันมาทำอย่างนี้
เปิด YouTube
เปิดช่อง YouTube ช่อง YouTube ผมเปิดมา2 เดือนกว่าเอง
เคยเห็นอยู่เขาใหญ่ Channel
อ่ะ
ผมเคย
เคยเห็นใช่ไหมผ่านอยู่
เขาใหญ่ Channel
ใช่ใช่ผมเปิดแค่เพิ่ง2 เดือนกว่าๆเอง
การทำไร่เนี่ย
ทำไร่ทำอะไรสารพัดแหละ ผมว่าจะมาถ่ายช้างช้างลงน่ะเขาไม่ให้ผมถ่าย ช้างป่าเนี่ยไอแถวนี้มันชื่ออะไรนะไออะไรนะ
ตรงไหนครับ
ช้างอ่ะ ช้างอ่ะเขามีชื่ออยู่ตัวเขาเรียกกัน
เยอะ
ไอ้ขี้ดื้อเออนั่นแหละ
ไม่ยอมขึ้นบ้าน
ทีมเข้าบ้านเข้าอะไรเขาดีๆอ่ะ
ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง
นั่นแหละ ผมจะมาถ่ายเขาบอกว่าเขาห่วงไม่ให้ถ่ายว่ะแต่ผมว่าใครห่วง
ขี้ดื้อ
ส่วนมากนักข่าวมันจะห่วงกันเองอ่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านป่าไม้เขาไม่หวงหรอก
ว้ายวันนั้นหนูจะถ่ายเอามันวิ่งใส่หนูไม่เห็นเหรอ
เนี่ย
หนูถ่ายรูปว่ามันไปโคมต้นไอ้มันไปโคมไอ้ก้อนหินหน้าบ้านอะก้อนใหญ่ๆอะ
มันวิ่งใส่เลยนี่
ว้ายมันวิ่งจะขึ้น
โอ้โห
ต้องหนีมันอะ
ต้องหนีมัน <laughs> ส่วนมากจะมาช่องไหน จะมานอนคอยถ่ายมันอยู่
หมายถึงอะไรครับช้างอะไร
ช้างอ่ะ
มาหมายถึงมา
เออมันมาช่องไหนที่ประจำอ่ะ
เนี่ยก็ลงจากตีนเขา
มันมาจากตีนเขานี่ใช่ไหม
ใช่นี่
อ๋อ เขาจะลงมาตามทางนี่ใช่ไหม
เนี่ยครับนี่
เออ
ก่อนเขาก็มา แต่เขาไม่ได้ลง
เนี่ย
เพราะรถไถไถอยู่นู่นเขาก็เดินเลาะๆแต่เขาไปลงตรงนู้น
อ๋อเดินเลาะไปลงนู่น
ใช่
เห็นรถไถก็ไม่เข้าใกล้นะเขาก็หลบเหมือนกันนะ
หลบอย่างเงี้ยกลางวันด้วย
อ๋อ ก็ไอ้วัดกำแพงวัดเขาวงสองช่อง ผมก็มาช่วยบริจาคเขามาถ่ายอยู่เหมือนกันเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ